ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าตำนาน
ก่อนกาลเวลาจะเริ่มนับ ก่อนโลกมนุษย์จะมีผู้คน ก่อนดวงตะวันจะฉายแสงเหนือผืนน้ำ ยังมีเพียงความว่างเวิ้งแห่งธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ไหลวนผสมประสานรังสรรค์เป็นจักรวาลแห่งปฐมภูมิ ในห้วงนั้นเอง มวลพลังแห่งธาตุน้ำได้รวมตัวกลั่นเกิดเป็นสัตว์ผู้ทรงอานุภาพ มีเกล็ดสีมรกตระยับ ดวงเนตรส่องประกายดังเพชรน้ำหนึ่ง ลำตัวอ่อนช้อยผิวไหวราวสายนที นามว่าพญาศรีสุโธนาคราช ท่านเกิดจากบุญญาธิการแห่งสายน้ำ ผู้มีหน้าที่คุ้มครองสมดุลของโลก เป็นนาคาธิบดีแห่งลุ่มน้ำโขง มีอิทธิฤทธิ์สูงสุดในตระกูลนาคทั้งหลาย ดำรงตนอยู่ใต้มหานทีสีทันดร อันเป็นสถานที่เชื่อมโยงระหว่างสวรรค์และมนุษยโลก เราเกิดจากสายน้ำเพื่อพิทักษ์สายน้ำ เสียงทุ้มลึกแห่งปู่ศรีสุโธก้องกังวานในถ้ำแก้วใต้บาดาล ตราบใดที่โลกยังมีมนุษย์ ตราบนั้นสายน้ำจะต้องไม่สิ้นบุญ หลังการอุบัติ ท่านได้เรียนรู้วิชาแห่งธรรมะและมนตรา จากพระอาจารย์ศรีสัทธาเทวา ผู้เป็นเทพผู้เฝ้าประตูแห่งภูเขาไกรลาศ เมื่อสำเร็จวิชาแล้ว ท่านได้ประกาศคำสัตย์ต่อหมู่เทวาว่า จะรักษาสายน้ำแห่งชีวิตและความสมดุลระหว่างโลกทั้งสาม สวรรค์ มนุษย์ บาดาล ณ เวลาเดียวกันนั้น โลกเบื้องบนเริ่มปรากฏมนุษย์กลุ่มแรก พวกที่อาศัยตามลำน้ำโขงสายใหญ่ หาปลา ปลูกข้าว และบูชาสายน้ำด้วยหัวใจแห่งความศรัทธา ปู่ศรีสุโธจึงแปลงองค์เป็นชายหนุ่มผู้มีนัยน์ตาสีเขียว มาปรากฏตัวต่อหมู่บ้านริมโขง เพื่อสั่งสอนวิถีแห่งการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ผู้คนเรียกท่านว่า พญานาคแห่งน้ำใส ผู้ที่ทำให้ฝนตกต้องฤดูกาล น้ำไม่หลากล้น และปลาไม่สูญพันธุ์ แต่โลกนี้ไม่มีสิ่งใดจีรัง เมื่อมนุษย์เริ่มมีความโลภ ความหลงและความริษยา ความศักดิ์สิทธิ์ของสายน้ำก็ค่อยๆ ถูกทำลาย มีชนเผ่าหนึ่งลักลอบจับปลาเกินจำเป็น ก่อสร้างทับลำน้ำและสาปแช่งต่อองค์นาคา เพราะเห็นว่าฝนไม่ตกตามใจหวัง ด้วยความเศร้าสะเทือน พระนาคราชศรีสุโธจึงกลับคืนสู่เมืองบาดาล พร้อมกล่าวคำประกาศอันเป็นคำสาบานแห่งยุคสมัยว่า เมื่อใดที่มนุษย์ลืมบุญคุณของสายน้ำ เมื่อนั้นจะไม่มีฝน ไม่มีปลา และจะไม่มีวันพ้นคำสาปของเรา ตั้งแต่นั้นมา เมืองบาดาลถูกปิดผนึกด้วยมนตราแห่งความลับ มีเพียงผู้มีบุญบารมีเท่านั้นที่จะได้เห็นร่องรอยของปู่ศรีสุโธอีกครั้ง แต่คำสาบานนั้นยังไม่สิ้นสุด เพราะใต้ผืนน้ำณดินแดนหนึ่งกลางลุ่มน้ำโขง เมืองที่เรียกว่าคำชะโนดกำลังค่อยๆปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมเสียงสั่นสะเทือนของบาดาล และลมหายใจของพญานาคผู้ยังมีชีวิต
ใต้ผืนน้ำอันกว้างใหญ่ของลุ่มน้ำโขง ยังมีโลกอีกโลกหนึ่งซ่อนอยู่ โลกแห่งแสงสีทองระยิบตา เมืองที่สร้างขึ้นจากเกล็ดมณีและหินแก้ว ส่องประกายเหมือนหมื่นดาวในราตรี นามว่า เมืองบาดาลคำชะโนด เมืองนี้มิใช่เพียงที่พำนักของเหล่านาค หากแต่เป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาที่เชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์ เทวา และบาดาล เป็นประตูที่เปิดรับเพียงผู้มีจิตบริสุทธิ์เท่านั้น ในกลางเมือง มีบัลลังก์แก้วประดับด้วยอัญมณีห้าสี ล้อมด้วยสายน้ำวนและต้นชะโนดนับพันต้น แต่ละต้นมีใบเป็นสีเงินเขียว เปล่งประกายเมื่อกระทบแสงแห่งพลัง บัลลังก์นั้นคือที่ประทับของพญาศรีสุโธนาคราช และเคียงข้างพระองค์ มีนางผู้หนึ่ง งดงามยิ่งกว่าสายรุ้งหลังฝน มีแววตาเปี่ยมเมตตา ผมดำขลับยาวสยายประดุจสายน้ำแห่งชีวิต นามว่า แม่ย่าศรีปทุมมา ตำนานเล่าขานว่า นางศรีปทุมมาเป็นนาคธิดาแห่งบาดาลฝ่ายตะวันออก ผู้เกิดจากดอกบัวหลวงที่ผลิบานในสระอโนดาตกลางห้วงบาดาล จึงมีพลังแห่งความบริสุทธิ์และความอ่อนโยน ด้วยจิตเมตตาและปัญญา นางมักขึ้นมาบนโลกมนุษย์เพื่อโปรดสัตว์ ให้ความอุดมสมบูรณ์แก่ชาวบ้านที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้ลำน้ำ วันหนึ่ง เมื่อแสงจันทร์ส่องต้องผิวน้ำโขง นางได้เห็นเงาร่างของพญานาคผู้หนึ่งในเกล็ดน้ำ ดวงเนตรทอประกายทองแห่งปัญญา นางจึงรู้ว่า นี่คือผู้ถูกลิขิตให้เป็นคู่บุญแห่งสายน้ำ เมื่อทั้งสองได้พบกัน สายน้ำก็พลันไหว ใบไม้พลิ้วตามแรงบุญ เสียงขลุ่ยแห่งนาคดังขึ้นในบาดาล บทสวดแห่งการผูกพันดังก้องทั่วจักรวาลศรีสุทโธคือธาตุน้ำแห่งพลัง ศรีปทุมมาคือธาตุน้ำแห่งเมตตา เมื่อทั้งสองรวมกัน จึงบังเกิดเป็นสมดุลแห่งสรรพชีวิต ทั้งสองได้ร่วมกันสร้างเมืองคำชะโนดให้เป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธา เพื่อให้มนุษย์ระลึกถึงคุณของสายน้ำ และเป็นทางผ่านระหว่างโลกทั้งสาม ปู่ศรีสุโธได้ร่ายมนต์เรียกต้นไม้แห่งวิญญาณนาค ต้นชะโนด ให้ขึ้นเรียงรายรอบเมือง เจริญเติบโตไม่เหี่ยวเฉา แม้กาลเวลาจะผ่านไปนับพันปี ผู้ใดศรัทธาและมากราบณคำชะโนด ปู่ศรีสุโธตรัสไว้ จะได้พรแห่งความอุดมสมบูรณ์ จะมีโชคลาภและน้ำใจไม่เหือดแห้ง แม่ย่าศรีปทุมมา จึงเป็นผู้ดูแลธาตุเมตตาแห่งเมืองนี้ คอยปกป้องดวงวิญญาณผู้ศรัทธาไม่ให้หลงผิดในทางโลภหลง เธอสอนให้ผู้คนรู้จักการให้ก่อนรับ ศรัทธาก่อนหวังผล และเคารพในสายน้ำก่อนจะใช้มัน แต่โลกมนุษย์ไม่ได้หยุดเปลี่ยนแปลง เมื่อมนุษย์เริ่มสร้างเขื่อน เปลี่ยนทางน้ำ และละเลยคำบูชาต่อบรรพนาคา สายน้ำเริ่มขุ่นมัว เมฆฝนไม่ตกตามฤดูกาล ปู่ศรีสุโธจึงเรียกประชุมนาคทั้ง7ตระกูลในบาดาล เพื่อปรึกษาว่าจะรักษาสมดุลอย่างไร มีบางนาคเสนอว่า ให้ลงโทษมนุษย์ด้วยการปิดเส้นทางน้ำทั้งหมด แต่แม่ย่าศรีปทุมมาเอื้อมมือแตะบัลลังก์แก้ว แล้วกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยนว่า อย่าลืมว่ามนุษย์คือผู้สร้างบุญให้แก่เราเช่นกัน แม้นบางคนลืมคำสอน แต่ยังมีอีกมากที่กราบเราด้วยใจจริง ปู่ศรีสุโธนิ่งอยู่นาน ก่อนจะตรัสช้าๆว่า เราจะรออีกครั้ง รอวันที่ผู้มีศรัทธาจะกลับมาปลุกเมืองคำชะโนดให้ตื่นอีกครา ในคืนนั้น ลำน้ำโขงเงียบสงัด จู่ๆก็ปรากฏแสงสีทองลอดจากใต้น้ำขึ้นสู่ฟ้า เสียงสวดมนต์ของเหล่านาคดังสะเทือนโลกทั้งสาม และมีเสียงหนึ่งแว่วมาในสายลม เสียงของปู่ศรีสุโธเอง เมื่อถึงการที่ดอกบัวพันปีบานกลางคำชะโนด เมื่อน้ำท่วมล้นแต่ไม่จมหาย เมื่อนาคปลุกจากนิทรา เมืองแห่งศรัทธาจะเปิดอีกครั้ง ณ การภายหน้า หลายร้อยปีผ่านไป มีชายผู้หนึ่งเดินทางมาถึงดินแดนกลางน้ำล้อมด้วยต้นชะโนดสูงเสียดฟ้า เขาไม่รู้เลยว่า ที่ที่เหยียบอยู่นั้น คือประตูแห่งคำชะโนด เมืองที่ยังคงมีลมหายใจของพญานาค
รุ่งอรุณแห่งยุคใหม่มาถึง ผืนน้ำโขงยังคงไหลเอื่อยเหมือนเดิม แต่กลับมีบางอย่างต่างไปจากเดิม ลมหายใจของสายน้ำอบอวลด้วยพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น และในค่ำคืนหนึ่ง ดินแดนกลางน้ำซึ่งถูกลืมเลือนในตำนาน ก็เริ่มสั่นสะเทือนเบาๆ ในยุคที่โลกเต็มไปด้วยเหตุแห่งความเร่งรีบ และความไม่ศรัทธา ยังมีชายคนหนึ่ง นามว่าอินทวงศ์ชาวบ้านจากเมืองเล็กริมฝั่งโขง เขาเป็นคนเรียบง่าย ใช้ชีวิตเลี้ยงวัวทำนา แต่ในใจลึกๆกลับมีความฝัน อยากค้นหาที่มาของตำนานพญานาค ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขาน คืนหนึ่ง หลังจากที่ฝนตกพรำทั้งวัน อินทวงศ์นั่งหลบฝนอยู่ในกระท่อมเล็กริมหนองน้ำ สายฟ้าฟาดขึ้นเหนือผืนน้ำโขง และในแสงนั้น เขามองเห็นเงาร่างของงูใหญ่มรกตลำตัวยาวหลายวา ลอยอยู่เหนือคลื่น เพียงชั่วอึดใจ ดวงตานั้นส่องประกายเหมือนมีชีวิต มองตรงมาที่เขา หัวใจของอินทวงศ์เต้นแรง เขารีบกราบลงกับพื้นโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้น สายน้ำใต้กระท่อมก็สั่นไหว เสียงคล้ายสายขลุ่ย แผ่วดังขึ้นในลมฝน เจ้ามีบุญเก่าจากอดีตกาล เจ้าจะเป็นผู้ปลุกคำชะโนดให้ตื่น อินทวงศ์เงยหน้าขึ้น แต่ไม่มีใครอยู่ตรงหน้า มีเพียงแสงสีทองเล็กๆ วูบผ่านผืนน้ำและจมหายไปในทิศตะวันตก รุ่งเช้า อินทวงศ์จึงตัดสินใจเดินทางตามเสียงเรียกแห่งฝัน เขาเดินลัดป่า ผ่านหมู่บ้านและทุ่งกว้าง จนมาถึงราบลุ่มกลางน้ำ มีต้นไม้สูงเสียดฟ้า ใบแหลมคล้ายต้นตาล แต่มีเสียงลมพัดคล้ายเสียงสวดมนต์ ชาวบ้านเรียกที่นั่นว่าคำชะโนด ชาวบ้านเตือนว่า อย่าเข้าไปเกิน 309 หากไม่ได้ขออนุญาต เพราะนั่นคือเขตของพญานาค แต่ในคืนนั้นเอง ขณะที่อินทวงศ์นั่งอยู่ริมสระน้ำกลางป่า เขากลับเห็นแสงสีเขียวมรกตพวยพุ่งขึ้นจากผืนน้ำเป็นเส้น แสงนั้นขดวนกลายเป็นรูปงูใหญ่ ก่อนจะเผยร่างชายชราในชุดขาว มีเกล็ดสีทองเรืองรองบนแขน อินทวงศ์กราบลงโดยไม่ลังเล ชายชรานั้นเอื้อมมือแตะไหล่เขา แล้วกล่าวด้วยเสียงที่ดังก้องในหัวใจ เราศรีสุทโธนาคราช เจ้ามิใช่ผู้แปลกหน้า แต่เป็นศิษย์เก่าจากอดีตกาล ปู่ศรีสุทโธตรัสว่า โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่ศรัทธาถูกลืมเลือน มนุษย์หันหลังให้ธรรมะ และใช้สายน้ำโดยไม่สำนึกถึงบุญคุณ จงปลุกผู้คนให้ตื่นจากความหลง จงสร้างศาลแห่งศรัทธาไว้ที่นี่ เพื่อเป็นที่พักใจของผู้ศรัทธาทั้งปวง อินทวงศ์ก้มกราบ แล้วเสียงปู่จึงค่อยๆจางหายไป เหลือไว้เพียงเกล็ดทองเล็กๆตกอยู่ในมือเขา เกล็ดที่ไม่ละลายแม้ในเปลวไฟ จากวันนั้นเขาเริ่มลงมือสร้างศาลนาคราชด้วยมือของตนเอง ใช้ไม้ไผ่เก่าจากป่าชะโนด ผูกด้วยใจศรัทธา วันแล้ววันเล่าเขาจุดธูปบูชา ขอให้ปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาคุ้มครอง จนคืนหนึ่ง เสียงสวดมนต์ของเขาดังก้องไปถึงใต้บาดาล เหล่านาคทั้งเจ็ดตระกูลต่างสะดุ้งตื่น เสียงสังดังก้องไปทั่วเมืองแก้วคำชะโนด แม่ย่าศรีปทุมมายิ้มอ่อน แล้วกล่าวกับปู่ว่า ถึงเวลาแล้ว เมืองบาดาลจะเปิดเพียงครึ่ง เพื่อรับศรัทธาที่แท้จริง ปู่ศรีสุทโธพยักหน้า และปล่อยพลังแสงสีมรกตพวยพุ่งขึ้นเหนือผืนน้ำ จากนั้นบนผืนโลกก็เกิดปรากฏการณ์ประหลาด ชาวบ้านละแวกนั้นเริ่มเห็นแสงสีเขียวลอยอยู่เหนือสระน้ำกลางคำชะโนดยามค่ำคืน บางคืนมีเสียงพญานาคว่ายน้ำดัง ชา ชา เหมือนน้ำกำลังหายใจ บางคนเห็นงูใหญ่โผล่ขึ้นจากน้ำแล้วหายวับไปในแสงจันทร์ ข่าวแพร่สะพัดออกไปทั่วลุ่มน้ำโขง ผู้คนจากแดนใกล้ไกลต่างหลั่งไหลมาสักการะณศาลที่อินทวงศ์สร้างขึ้น แม้จะเป็นเพียงศาลไม้เล็กๆ แต่กลับอบอวลด้วยกลิ่นบุญ และในวันเพ็ญเดือนหก วันที่แสงจันทร์ตรงกับเส้นพลังแห่งบาดาล อินทวงศ์เห็นเงาร่างของปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาปรากฏเหนือสระน้ำอย่างชัดเจน ทั้งสองประทานพรให้เขาด้วยคำสั้นๆ แต่สะเทือนใจ เมื่อศรัทธาบังเกิดในใจผู้หนึ่ง มันจะส่งต่อไปสู่พันใจ จากศาลไม้เล็กๆนี้ จะกลายเป็นประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งคำชะโนด จากวันนั้น เมืองคำชะโนดที่หลับไหลก็เริ่มตื่น เสียงสวดมนต์เริ่มดังขึ้นทุกคืน แสงเทียนล้อมรอบสระน้ำ และต้นชะโนดเริ่มเปล่งประกายราวกับมีชีวิต น้ำในสระใสจนมองเห็นพื้นบาดาล และบางคืนหากมองนานพอ จะเห็นเงานาคแหวกว่ายน้ำอยู่ใต้ผิวน้ำ
แม้เวลาจะผ่านจากยุคของอินทวงศ์มาหลายชั่วคน แต่ศาลไม้เล็กๆ ที่สร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธา กลับไม่เคยถูกลืม จนกลายเป็นศาลพญานาคคำชะโนด ที่ผู้คนทั้งแผ่นดินรู้จัก สถานที่ที่ผู้ศรัทธาเดินทางมาขอพร ด้วยหัวใจที่หวังเพียงให้ปู่และย่ารับรู้ แล้วเรื่องราวมหัศจรรย์ก็เริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อย เหมือนสายน้ำที่ค่อยๆไหลรวมจนกลายเป็นแม่น้ำใหญ่ แห่งศรัทธา หญิงชราผู้หนึ่งจากบ้านหนองแสง เล่าว่าในคืนวันเพ็ญเดือน 12 ขณะที่เธอมาจุดธูปบูชาริมสระน้ำคำชะโนด จู่ๆน้ำในสระก็เริ่มเป็นคลื่นเบาๆ ทั้งที่ไม่มีลมพัด เธอหันไปเห็นเงาดำเคลื่อนไหวใต้ผิวน้ำ ยาวใหญ่ ราวท่อนขอน มีเกล็ดสะท้อนแสงจันทร์เป็นสีเขียวมรกต แล้วเงานั้นก็ค่อยๆเงยหัวขึ้นจากน้ำ เผยให้เห็นเศียรนาคใหญ่ ลมหายใจอุ่นร้อนประทะใบหน้า เธอกล่าวทั้งน้ำตา ข้าขอเพียงท่านเมตตาลูกหลาน อย่าให้แล้ง อย่าให้เจ็บไข้ ทันใดนั้น น้ำในสระกลับนิ่งสนิท และสายลมเย็นก็พัดผ่าน เหมือนคำตอบ รุ่งเช้าวันถัดมา ฝนตกทั่วทั้งตำบล ทั้งที่ฤดูนั้นไม่เคยมีฝนมาก่อน ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านต่างพากันเชื่อว่า ปู่ศรีสุทโธเสด็จขึ้นจากสระน้ำเพื่อตอบรับคำขอของผู้ศรัทธา หญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อมะลิ จากจังหวัดใกล้เคียง ป่วยเป็นโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หาย ในคืนหนึ่งเธอฝันเห็นหญิงงาม สวมผ้าสีทองอ่อน มีแสงเรืองรองรอบกาย ยืนอยู่กลางสระน้ำชะโนด นางยื่นดอกบัวหลวงสีชมพูให้ พร้อมกล่าวว่า บัวนี้คือสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ในใจ จงปล่อยความกลัว แล้วเจ้าจะได้กลับมาเป็นดังเดิม มะลิสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อท่วมกาย แต่ในมือกลับถือกลีบดอกบัวหลวงจริง ๆ ที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ วันรุ่งขึ้น เธอนำกลีบนั้นไปถวายศาลคำชะโนด แล้วอธิษฐานต่อแม่ย่าศรีปทุมมา ไม่นานหลังจากนั้น โรคที่เคยตามหลอกหลอนหลายปี ก็คือคอยหายไปโดยไร้คำอธิบาย เธอกล่าวเสมอว่า แม่ย่าศรีปทุมมาไม่ต้องให้เราเห็น แต่ให้เรารู้ด้วยหัวใจ ทุกปีในคืนวันออกพรรษา ผู้คนสองฝั่งโขงจะรวมตัวกันรอชมบั้งไฟพญานาค ลูกไฟสีแดงอมทองที่ผุดขึ้นจากน้ำอย่างไม่มีควัน ไม่มีเสียง และไม่มีผู้จุด บางปีนับได้เป็นร้อยลูก บางปีเพียงไม่กี่ดวง แต่ทุกดวงล้วนขึ้นจากกลางลำน้ำตรงหน้าคำชะโนด นักวิทยาศาสตร์บางคนพยายามหาคำอธิบาย แต่ชาวบ้านกลับยิ้มและพูดเบาๆว่า นั่นคือการเสด็จของปู่ศรีสุทโธ เพื่อถวายพระบรมสารีริกธาตุแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในคืนที่ลูกไฟขึ้นสูงที่สุด ผู้เฒ่าหลายคนบอกว่าได้ยินเสียงสังจากใต้น้ำและเสียงขลุ่ยแห่งนาคก้องกังวานไปทั่วลุ่มน้ำโขง เสียงนั้นแผ่วแต่แทรกเข้าในหัวใจของทุกผู้ศรัทธา พ่อค้าชายหนึ่งจากจังหวัดนครพนม เดินทางมาที่คำชะโนดเพื่อขอพรเรื่องการค้า เขากล่าวเพียงว่า หากท่านมีอยู่จริง ขอให้ลูกได้เห็นสิ่งใด เป็นเครื่องยืนยันศรัทธา วันนั้นเขาจุดธูปไหว้แล้วนำกลับบ้านโดยไม่คิดอะไร แต่พอถึงรุ่งเช้า ธูปที่เหลือจากการบูชากลับมีรอยงอเป็นรูปเศียรพญานาคชัดเจน
พ่อค้าคนนั้นนำธูปไปเก็บไว้บูชา และไม่นานธุรกิจของเขาก็เริ่มรุ่งเรือง เขากล่าวด้วยน้ำตาในภายหลังว่า ท่านไม่ให้ทองกับข้า แต่ให้ปัญญาและความขยันแทน นั่นแหละคือพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หลายปีต่อมา พระภิกษุผู้หนึ่งจำพรรษาอยู่ใกล้ป่าคำชะโนด ทุกคืนเวลาเที่ยงคืน พระองค์จะได้ยินเสียงสวดมนต์แผ่วๆ ลอยมาจากใต้พื้นดินใต้กุฏิ เสียงนั้นไม่ใช่ภาษามนุษย์ ทำนองเหมือนภาษาบาลี แต่ลึกกว่า เก่าแก่กว่า และสั่นสะเทือนถึงหัวใจ คืนหนึ่ง พระภิกษุจึงตั้งจิตอธิษฐานถามว่า ผู้ใดสวดอยู่ใต้บาดาลนี้ และในสมาธิท่านเห็นเงาร่างของปู่ศรีสุโธลอยเหนือสระน้ำ ปู่กล่าวว่า นั่นคือเสียงสวดของเหล่านาค ผู้คุ้มครองธรรมะ เพื่อให้ผู้ศรัทธารู้ว่าเมืองบาดาลยังมีชีวิตอยู่ มิได้สูญหายตามกาลเวลา เรื่องเล่าเหล่านี้ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น บ้างว่าเป็นฝัน บ้างว่าเป็นของจริง แต่ไม่ว่าจริงหรือไม่ สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือศรัทธาของผู้คนไม่เคยดับ ทุกปีมีผู้คนหลั่งไหลมาที่คำชะโนด เพื่อกราบขอพรต่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา บางคนมาขอเรื่องโชคลาภ บางคนมาขอให้ครอบครัวปลอดภัย และบางคนแค่ต้องการได้อยู่ใกล้พลังแห่งสายน้ำสักครั้งในชีวิต ทุกคนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อเข้าไปถึงคำชะโนด จะรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง มีแต่ความสงบและเสียงแผ่วของสายน้ำที่เต้นอยู่ในหัวใจ